สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลพรหมสวัสดิ์ หรือว่าณัฐพลบ้านและที่ดินทั่วไทยนะครับ วันนี้ผมเดินทางมารีวิวที่ดิน ซึ่งก็อยู่ในเขตพื้นที่ของ นะครับเทศบาล ตำบลหนองเต็ง อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับมีเนื้อที่ทั้งหมด นะครับสามงานแปดตารางวา สามงานแปดตารางวานะครับเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งก็เป็นที่ดินที่อยู่ติดกับถนน นะครับสาธารณประโยชน์ นะครับด้านหน้าก็จะเป็น นะครับถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ แล้วก็อยู่ในชุมชนเลยนะครับเนี่ยชุมชน นะครับบ้านเรือนอยู่ใกล้ๆเลยนะครับ มีไฟฟ้ามีน้ำประปา เอกสารหลักฐานในเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันทีนะครับ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้เนี่ย นะครับเหมาะมากๆนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหา นะครับทำเลเพื่อที่จะมาสร้างบ้านเป็นที่พักอาศัย นะครับอยู่ในเขตพื้นที่ของเทศบาลตำบลหนองเต็งอำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ไปด้านนี้นะครับ จากตรงนี้ไปถึงถนนลาดยางเนี่ยประมาณสักแปดสิบเมตรนะครับ แปดสิบเมตรถ้าเราเลี้ยวซ้ายเนี่ยนะครับ เลี้ยวซ้าย ก็จะไปที่ถนน นะครับทางหลวงแผ่นดินนะครับเส้นสองสองหก นะครับบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับทางหลวงแผ่นดินเลยนะครับ แต่ถ้าเราเลี้ยวขวานะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ ถ้าเราเลี้ยวขวาเนี่ยนะครับก็จะไปที่ นะครับโรงเรียนบ้านหนองเต็ง นะครับแล้วก็สถานีรถไฟ นะครับหนองเต็งแล้วก็สำนักงาน นะครับเทศบาล นะครับตำบลหนองเต็งอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เนี่ยถ้าชี้ไปตรงนี้นะต้นไม้เยอะๆเนี่ยครับเป็นโรงเรียนนะครับ <laughs> แล้วก็ถัดไปนิดหนึ่ง นะครับก็จะเป็นสถานีรถไฟ นะครับบ้านหนองเต็งนะครับ แล้วก็ไปอีกสัก สักพักหนึ่งนะครับก็จะถึงสำนักงาน นะครับเทศบาลตำบลหนองเต็งอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ครับตอนนี้ทุกๆท่านกำลังชม ช่องของณัฐพลบ้านและที่ดินทั่วไทยอยู่ใช่ไหมครับถ้าใช่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปต่อๆไปก็จะได้ไม่พลาดโอกาสในการรับชม ซึ่งผมเองก็เป็น นะครับตัวแทนรับจัดหารับฝากขายบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ทุกชนิด และผมก็รับงานฝากขายบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับ การคิดค่าบริการก็คิด สามเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายนะครับ ขายไม่ได้ไม่เอาตังค์และสิ่งที่สำคัญก็คือไม่บวกราคาขายนะครับ ขายตามราคาที่เจ้าของอยากจะให้ขาย นะครับ เพราะฉะนั้นสนใจติดต่อมานะครับ ที่ผมณัฐพลพรหมสวัสดิ์หรือณัฐพล นะครับ บ้านที่ดินทั่วไทย นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด สาม แปด สี่ หนึ่ง เก้า ขอบคุณมากครับ แปลงนี้เนื้อที่ สามงานแปดตารางวาขายยกแปลง สามแสน บาท สามแสน บาทนะครับ เป็นที่ดินที่นะครับอยู่ติดกับชุมชนเลยนะครับ อยู่ติดกับชุมชนเหมาะที่จะมาทำเป็นบ้านสวน นะครับ ส่วนด้านหน้าของที่ดินแปลงนี้เนี่ยนะครับหน้ากว้าง นะครับ ผมขออนุญาตชี้เลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยหน้ากว้างมาตรงนี้เลยนะครับ ข้างหน้า นะครับ มาเรื่อยๆเลยนะครับ มาตรงนี้ตรงนี้แล้วก็เนี่ยมาถึงตรงนี้เลยนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ ยี่สิบเก้า เมตร นะครับ แล้วก็ความ ความยาวไปข้างหลังนะครับ หรือว่าความลึกเนี่ย นะครับ จากเสานะครับ จากเสาปูนนะครับ แล้วก็ไปนู่นเลยด้านหลังเลยนะครับ ยาวนู่นเลยนะครับ ความยาวนี่ สี่สิบ เมตรครับโอ้ นะครับ ผมก็ใช้ตลับเมตรวัดเลยนะครับ ของแท้ นะครับ แล้วก็มีเสาหลัก นะครับ ชัดเจนนะครับ มีหลักหมุดเรียบร้อยนะครับ เนี่ยหลักหมุดเรียบร้อยเลยนะครับ ที่ของเราก็อยู่ประมาณนี้เลยนะครับ มาถึงก็ถมดิน นะครับ ความสูงของการถมดินเนี่ยอยู่ที่ประมาณน่าจะนะครับ ห้าสิบเซนติเมตรนะครับ แล้วก็จะมาเท่ากับเนี่ยถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ แล้วก็มาทำเป็นบ้านโอ้โหเป็นที่พักอาศัย นะครับ เนื้อที่เนี่ยนะครับก็เนี่ย นะครับสามงานแปดตารางวา หรือว่าสามร้อยแปดตารางวานะครับ ขาดอีก นะครับเก้าสิบสองนะครับตารางวาจะถึงหนึ่งไร่ นะครับเนี่ยแปลงสวยเลยนะครับ แล้วก็จะมีกระท่อม นะครับซ้ายขวาเลยนะครับ <laughs> กระท่อมกระท่อมของเกษตรกรอยู่ใกล้ๆเลยครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านด้านโน้นนะครับ ส่วนด้านโน้นก็จะเป็นหมู่บ้านเลยนะครับ หมู่บ้านขนาดใหญ่ นะครับ อยู่ในเขตเทศบาล นะตำบลหนองเต็งอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มีเพื่อนบ้านอย่างชัดเจน นะครับ มาก็มาทำเป็นบ้านสวนนะครับ โอ้เนื้อที่นี่ นะครับ ไม่ถึงไร่แต่ก็เกือบถึงนะเกือบถึงไร่เหมือนกันนะครับ เนี่ย พื้นที่ตรงนี้เต็มนะครับของเราทั้งหมดเลยนะครับ ไปตรงนี้ ไปนี่เลยครับ แล้วก็มานี่นะครับ มานี่เลยนะครับ หน้ากว้าง ยี่สิบเก้า เมตรนะครับ แล้วก็ความลึกหรือความยาวไปข้างหลังเนี่ยนะครับ สี่สิบ เมตร นะครับ โอ้ถือว่า ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ ที่ดินแผ่นนี้ นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับท่านใดที่มีความประสงค์ต้องการที่จะได้ที่ดิน เพื่อเอาไว้นะครับสร้างบ้าน เป็นที่พักอาศัย นะติดต่อมานะครับที่ผมณัฐพลพรหมสวัสดิ์หมายเลขโทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ก็ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด สาม แปด สี่ หนึ่ง เก้า วันนี้ขอบคุณไปยังเจ้าของที่ดินนะครับใจดีมากเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทีมงานที่ไว้วางใจ ให้ผมกับณัฐพลได้มีโอกาสมาทำการรีวิว นะครับต้องการขายบ้านขายที่ดินขายที่นา อสังหาริมทรัพย์ทุกชนิดนะครับติดต่อได้นะครับที่ผมณัฐพล นะครับบ้านและที่ดินทั่วไทยนะครับรับงานทุกจังหวัดทั่วประเทศ นะครับการให้บริการก็คิด สามเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายขายไม่ได้ไม่เอาตังค์ นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือไม่บวกราคาขายนะครับขายตามราคา นะครับของเจ้าของทุกแปลงนะครับ วันนี้ขอบคุณท่านที่เข้ามาในช่อง YouTube ช่วยกดติดตามให้ด้วยก็แล้วกันเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลพรหมสวัสดิ์ หรือณัฐพลบ้านและที่ดินทั่วไทย ผมเป็นตัวแทนรับจัดหารับฝากขายบ้านที่ดิน หอพักห้องเช่า อพาร์ตเมนต์คอนโดมิเนียมขายหรือให้เช่า โรงงานโรงแรมรีสอร์ทบ้านจัดสรร และงานอสังหาริมทรัพย์ทุกชนิด รับฝากขายทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับ นอกจากนั้นผมยังรับงานขายฝากจดจำนอง ด้วยการคิดค่าบริการอัตราดอกเบี้ยที่ไม่แพง ต้องการติดตามผลงานของผมเนี่ยก็สามารถติดตามได้นะครับมีทั้งหมดสามช่องทางด้วยกัน ช่องทางที่หนึ่งทางช่อง YouTube ช่องทางที่สองทางช่อง Facebook ช่องทางที่สามทางช่อง TikTok เพียงพิมพ์คำว่าณัฐพล บ้านและที่ดินทั่วไทย นอนเนนมหานากาศทอฐานพอพานเราลิง แล้วทุกๆท่าน ก็จะได้เห็นผลงานของผมเนี่ยจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ ในช่องของ YouTube Facebook TikTok ผมก็จะเปิดเป็นช่องสาธารณะ ก็จะมีท่านลูกค้าหรือแฟนคลับ เอฟ ซี ติดตามได้ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ส่วนการคิดค่าบริการผมก็จะคิด นะครับตอนที่ขายได้แล้วคิด สามเปอร์เซ็นต์ จากยอดขาย ขายไม่ได้ไม่เอาตังค์ และสิ่งที่สำคัญก็คือ รับฝากขายไม่บวกราคาขายนะครับขายตามราคาของเจ้าของทุกแปลง ในเรื่องของการทำการตลาด ผมก็จะใช้วิธีการรีวิว ผมจะลงพื้นที่รีวิวทุกแปลง พร้อมทั้งมีการบินโดรนเพื่อทำเป็นภาพมุมสูง รีวิวหรือทำการตลาดอย่างมืออาชีพ ติดต่อมาได้นะครับที่ผมณัฐพลโทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด สาม แปด สี่ หนึ่ง เก้า ขอบคุณมากครับ